สวัสดีครับอยู่กับ6ล้อดั้ม Green ครับ โอ้ เดี๋ยวมาดูรุ่นใหม่ล่าสุดของโกเบโก้หน่อย SK 200 SM ครับ เดี๋ยวมาดูเขาใส่กี่ตักนะ รถใหญ่ๆนี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ4 ตักพอ4 ตักนี่รู้เรื่องเลยครับ โอ้จุใจจริงๆ6ล้อได้เที่ยวแน่นอนครับ4 ตัก เต็มบึ๊บ คนตัก โคตรนิ่มอะ วิ่งกัน4 คันครับ อูรัตดารัต ส่งประกวดครับคันนี้ ตูดลายนิดหน่อย <laughs> โอ้ ถอยมา วิ่งใกล้ๆครับไปกลับประมาณ900 เมตร ตักคันอยู่แล้วครับ คุ้มเลยครับเจอรถใหญ่ๆอย่างนี้6ล้อได้เที่ยวแน่นอนครับ นี่ออกรถมันต้องใหญ่ๆอย่างนี้ครับ ใครว่าเปลืองน้ำมันไม่เปลืองนะตักแค่4 ตักถ้ารถเล็กก็ 7-8 ตัก6ล้อดำไม่ต้องรอครับ จ้วงเอาจ้วงเอาเลย อ้าว เต็มแล้วอะ ใช้เวลาแป๊บเดียวครับ โอ้ สวยงามเลย <laughs> มาแล้วครับ 4 คัน วิ่งอันนี้เหมือนปากบ่อเลยนะ นู่นไปดำอยู่ฝั่งโน้นครับ คนขับฝีมือมาก ดูการขุดแล้วรู้เลยครับ ตักที่สอง กุ้งกีนี่ไม่ค่อยลั่น มือนี่นิ่งเลยครับ มี3ตัก ดูแล้วไม่เร็วนะ แต่ว่า ดูการตักของเขาครับแต่ละตักนี่อุ้ม แบบได้ดินมาเต็มๆเลย4ตักครับ4ตักปล่อย4ตักปล่อยครับ วันหนึ่งก็นู่นแหละ 200-300 เที่ยว <laughs> ยิ่งดินขุดง่ายๆแบบนี้ครับ อันนี้รอเลยครับ ถอยมาแล้ว นี่ แมคโครเขาต้องเป็นลักษณะนี้ครับ มาปุ๊บยกรอเลยครับ รถหกล้อดำเขาจะรู้เลยว่าต้องถอยไปตรงไหน ถอยยังไง เห็นไหมต้องถอยให้ตรงบุ้งกีตรงนี้นะ ยื่นมานิดหน่อยใส่เลยครับรั้ว4ตักครับ แบบชิวๆ มือคนขับนี่นิ่งมากเลยครับ เดี๋ยวเราซูมให้ดู โอ้มองไม่เห็นหรอก control น่าจะนิ่มน่าดูครับ รักษารถดีมากเลยนะ ขับจาระบีไม่มีติดบูมกับอาร์มเลยครับ คนขับมืออาชีพ ไป เต็มละ โอ้ย วันหนึ่งนี่ไม่ต่ำกว่า50เที่ยว ต่อคัน ปูรัตดารัตน์ครับ ส่งประกวดคันนี้ ทะเบียนชัยภูมิไหม น่าจะมาไกลหรือเปล่า ดูการวางดินนะ ไล่จากด้านหลังมาด้านหน้าครับ 4 ตักสุดท้ายน่าจะไว้ข้างบน <laughs> โอ้วางดินได้สวยมาก โอเค ไปได้ครับ4ตักไม่มีการเอาเปรียบซึ่งกันและกันครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ